มาจ้า วันนี้พี่เมย์จะมาทำขนมจีนน้ำยาป่าให้กินนะทุกคน เริ่มเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องกันได้เลย มีปลานึ่งด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องปั่นพริกนะจ๊ะ แกะปลาที่ต้มให้เรียบร้อย แล้วก็มาต้มน้ำเครื่องปรุงให้เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเลย แล้วก็เริ่มใส่ขาไก่ลูกชิ้น แล้วก็เลือดลงไปเลยนะ แล้วก็คนนิดนึง อย่าคนเยอะนะเดี๋ยวเหม็นคาว พอมันเดือดได้ที่แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนิดนึงเพื่อความนัวนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือ น้ำตาลทราย ผงนัว ใส่เยอะก็นัวเยอะนะทุกคนนะ รอเดือดนะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไป ใส่ผักลงไปได้เลย ต้นหอม พริก ตะไคร้ ใบมะกรูด กระชายนะ เพื่อเพิ่มความหอมนะ รอให้มันเดือดแล้วก็พร้อมที่จะตักไปกินได้เลยนะ เสร็จแล้ว กลิ่นหอมยั่วน้ำลายแตกเลยจ้า
สวัสดีจ้า เดี๋ยววันนี้มาพบกับขวัญกับพี่แอนกินขนมจีนโชว์นะคะ วันนี้พี่เมย์ทำขนมจีนน้ำยาป่านะคะ มีใส่ตีนไก่ใส่เลือด
อร่อย
ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ผักเต็มเต็มถาดเลยค่ะ
แซ่บหลาย
บรรยากาศยามเย็นก็ดีลมพัดเย็นดีนะทุกคน กินไปชมวิวไปลมพัดไปฟินไปนะทุกคน <laughs>
โอเค
กินพี่แอนชวนกินลูกชิ้นทุกคนกินลูกชิ้นตามพี่แอนอ้าม ทุกคนดูตอนนี้ดีๆนะ <laughs> ตีนกระเด็น <laughs> หลังจากที่ขาไก่หลุดออกไปเราก็จะมา <laughs> กินอันใหม่ก็ได้ค่ะ เมื่อกี้หลุดไปแล้ว <laughs>
อร่อยเปื่อยดีไหม
อืมเดี๋ยวกินมากเลย
เผ็ด แซ่บมาก
กัดแทะแกะดูดกันเลยนะทุกคน อุ้ยฟินมากเลยอร่อยอ่ะเปื่อยมากเลยพี่แอนนั่งมองด้วยความสงสัยว่ามันกินอะไรของมันขนาดนั้นวะน่ะ <laughs>
อย่าให้เหลือ อร่อย
เข้าไปคำใหญ่ๆลูกชิ้นเข้าไปคำใหญ่ๆเต็มๆครับตามด้วยผักสดที่ชอบผักชีลาวเอ่ยอะไรเอ่ยกินเข้าไป พี่แอนกัดผักได้ฟินมากเลยต้องหันไปมองว่าอื้อหือผักมันกรอบขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยอ้ามเข้าไปคำใหญ่ๆ
เราไปใส่ใจมาก เพราะของอร่อย
ขนาดนี้ยังกินหมดโอ้โหสองคนเรานี่มันไม่ยอมแพ้กันจริงๆเลยนะอ้ำเข้าไปผักสดๆนะ ขนมจีนก็อร่อยขนมจีนน้ำยาป่านะคะ หยิบตีนไก่ขึ้นมาเพิ่มอีกอันนึงชอบกินมันเปื่อยมากเลยอื้อหือดูดเข้าไป <laughs> อร่อยจังเลยชอบอ่ะ
วันนี้ขนมจีนน้ำยาป่านะคะ คนอยากกินค่ะ คนกินด้วยค่ะ อร่อยมาก เปื่อยนะดู
อร่อยมากถูกใจถึงขั้นต้องยกนิ้วให้กันเลยทีเดียว
คลิปต่อไปอยากดูอะไรบอกได้เลยนะคะ อยากกินอะไรอยากทำอะไรอยากให้ทำอะไรให้ดูบอกได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วก็จะมากินให้ดูด้วยนะคะ
คลิปต่อไปรอดูหนูกับพี่แอนได้เลยนะ ว่าจะมากินอะไรให้ดู
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย